สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ผมมาซ้ำปลาสลิดครับผม วันที่ 2 หลังจากเมื่อวานเราไปได้ไปห้าตัวครับ ด้วยเหยื่อนี่ครับผม นี่ครับ มันไก่ครับวันนี้ มื้อนี้บ่ลืมครับ เมื่อวานลืมเหยื่อครับ ได้เอามันวัวแทนครับ มื้อนี้เอามันไก่ลองเบิ่งครับผม จะได้บ่ ไปดูกันครับ แต้มแรกของเรามาเร็วครับวันนี้ นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับผม ปลาสลิด วันที่ 2 ครับ โอเคครับผม เก็บปลาก่อนครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับผม ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่ 2 ครับ ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวแรกบ่ได้ถ่ายตอนกินครับ ตัวนี้น่าจะถ่ายได้อยู่ โอเคครับผม ไปเบิ่งกันต่อครับ ได้มาอีกแล้วครับ ตัวที่ 3 ครับผม พี่น้อง ได้มาอีกแล้วครับ ตัวที่ 3 ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเก็บแต้มต่อไปแล้วครับผม ตัวงามครับผม ดูดแล้วครับผม ติดแล้วครับ นี่ได้มาอีกแล้วครับตัวนึง นี่ครับผม โอ้ ถ่ายยากหน่อยหนึ่งนะครับ อึ๊บ นี่ครับผม ได้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ ตัวงามเลยครับ จักเห็นบ่เห็นนะครับ ของช็อตผมถ่ายนี่ โอ้ ถ่ายยากครับ นี่ครับผม ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง สวยๆครับ ภาพมันย้อนแสงหน่อยหนึ่งครับ ถ่ายยากครับ นี่ครับผม ขึ้นมาอีกแล้วครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับผมมาอีกแล้วครับตัวนึง ใส่สวยๆนะครับหนึ่งฝ่ามือเลยครับ นี่ครับผมขึ้นมาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง เยี่ยมเลยครับผม นี่ครับ จอดเลยครับ นี่ครับผมได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ ใส่สวยๆครับผม โอ้กินลึกครับตัวนี้ โอ้ ดูตัวนี้พี่น้อง อ๋อ ดูตัวนี้ครับ ปื๊ด โอ้ย โอ้ ไข่พร้อมครับผม ตัวใหญ่ครับ โอ้ย รุ่นฝ่ามือครับผม สุดยอด สุดยอดตัวนี้ โอ้ ปื๊ด ดูครับ ป๊าด เต็มฝ่ามือ นี่ครับผม มาอีกแล้วครับ สวยๆ ครับผม นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับผมขึ้นมาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง ต่อกันเลยครับ ครับผมดูตัวนี้ครับโอ้ยสอยใหญ่มาอีกแล้วครับผม ไข่แท้แน่นอนครับตัวนี้ ดูครับโอ้ย ใหญ่จริงๆครับเนี่ย สุดยอดครับ มาอีกตัวหนึ่งเหรอครับนี่ครับผม นี่ครับ ผมได้มาอีกแล้วครับนี่ตัวหนึ่งครับ สวยๆเลยครับผม การเกี่ยวเหยื่อ แค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ย แค่นี้ก็พอครับผม นี่ครับผมได้มาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ปลดปลากันครับผม สวยๆเลยครับ ครับผมนี่ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ต่อกันเลยครับผมกับตัวตะกี้นี่ ไปกันมาติดๆเลยครับ ครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าเขาจะได้หลายส่ำใดครับผม ผลงาน เบิ่งผลงานครับ ครับผม นี่ครับผลงานของผม ตกปลาสลิดมื้อนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม มาเช็คผลงานกันครับ อยู่ในนี่สามตัวครับนี่ อยู่ในถังนี่สามครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ครับผม ทั้งหมด 39 ตัวครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกครับ ตกปลาสลิด สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ